ปวดท้องแล้วถ่ายไม่ออก แล้วมันถ่ายไม่ออกก็ปวดท้องทานอะไรก็ไม่ได้ พอทานเข้าไปแล้วมันก็อาเจียนออกมา มันจะได้ประมาณทานได้แต่น้ำแล้วก็น้ำซุปอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม
หาหมอหมอก็ให้ยาระบายมาตลอดเลย
อืม
เสร็จแล้วพอตอนหลังก็ส่งตรวจ
ครับ
โดย สวนแป้งอะค่ะใช่ค่ะ ก็เจอก้อนเนื้อที่ไปปิดลำไส้เอาไว้ แล้วก็ ส่งหมอสันนะคะ
อยู่ในลำไส้ใหญ่เลย
ใช่
ขนาดอาจารย์บอกไหมครับ
คือพูดง่ายๆคือกล้องที่เล็กที่สุดแล้วสอดเข้าไม่ได้ประมาณปลายเดือนกันยา สิงหาค่ะ สิงหา
สิงหานะฮะ
ประมาณปลายเดือนสิงหาค่ะผ่าแล้วก็
สิงหาผ่าไปแล้ว ผลตรวจ
ผลตรวจนี่ประมาณ นานเหมือนกันว่าเป็นมะเร็งอะค่ะ เพราะว่าต้องรอผลชิ้นเนื้อ
อืม
ค่ะ พอรอผลชิ้นเนื้อเสร็จแล้วเนี่ย ก็อาจารย์ก็บอกว่าเป็นมะเร็งแต่ไม่ได้บอกว่าระยะที่เท่าไหร่ ผลสุดท้ายก็คือต้องให้อาจารย์ทางเคมีบำบัดมาบอกว่าเป็นระยะที่3ลามไปต่อมน้ำเหลืองแล้ว
โอ
ตอนนั้นใจ้เสียมาก
แล้วตอนนั้นคุณหมอบอกว่าวิธีการรักษาจะต้องทำไงบ้างครับ
ต้องเคมีบำบัด
ก็คือคีโม
ใช่
นะครับ
ใช่
มีคอร์สยังไงบ้างครับ
ก็ ของตัวเองนี่โดนแบบ6ชุด6 ชุด
หก ชุด
เดือนละชุด ชุดละ5เข็ม
เดือน ชุดละห้าเข็ม
ใช่ วันละเข็ม5วัน พอบอกว่าให้คีโมเนี่ยใจเสียเข้าไปอีกเพราะว่าผลข้างเคียงมันเยอะมาก
ครับ
นะ
คุณหมอบอกไหมครับตอนนั้นว่าจะมีผลอะไรบ้าง
ค่ะ มี คลื่นไส้อาเจียนเวียนหัว
อืม
แล้วก็ท้องเสียไม่เสียก็ผูกอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
แล้วก็เม็ดเลือดขาวจะโดนกดให้ต่ำลง ติดโรคง่าย คือข้อกำหนดข้อบังคับเยอะมากเลย ที่ว่าจะต้องดูแลตัวเองที่สุด ไม่อย่างนั้นจะติดเชื้อง่ายไปที่ไหนก็ไม่ได้ต้องปิดแมสตลอด เพราะภูมิตัวเองต่ำ
ครับ
ตอนให้คีโมครั้งแรกเนี่ยยังไม่รู้จักบีมพอทานเสร็จแล้วเนี่ย ครั้งแรก ที่ให้คีโมเนี่ยมันจะเพลีย พอเพลียเสร็จพอทานบีมเข้าไปเนี่ย มันก็ปกติเลยค่ะ ไม่เพลียไม่อะไรเลยเหมือนคนปกติ
อืม
เพื่อนเพื่อนที่ทำงานก็ยังพูดเลยว่าพี่ไม่เห็นเหมือนคนเป็นมะเร็งเลย เพราะคนอื่นเขาเป็นเนี่ยเขาจะดำ
ครับ
แล้วเขาจะแบบ
ผิวคล้ำอ่าอ่าฮะ
อะไรเยอะแยะไปหมดใช่ใช่แต่ของพี่เนี่ยดูดีมากเลย
อืม
แล้วก็อันเนี้ยโดนให้รังสีด้วย
ครับ
ฉายแสงด้วย ช่วงฉายแสงเนี่ยมันจะมีผลข้างเคียงเหมือนคล้ายๆกับคีโมเลย แต่ตัวเองไม่เป็นสักอย่างหนึ่ง ไม่เป็นอะไรเลย
อืม อันนี้คือหลังจากที่ได้BIMเข้าไปแล้ว
ปกติ ใช่ค่ะ ผลตรวจเลือดเนี่ยดีทุกอย่างเลยค่ะ สูงหมดเลยทุกอย่างเลยทั้งเกล็ดเลือดเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงเนี่ย
ครับ
แล้วก็การติดเชื้อเนี่ยไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ใช่ ผลออกมาดีทุกอย่างเลย
คุณนงนุชปัจจุบันนี้ร่างกายโดยรวมแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ดีมาก ดีมากและแข็งแรง คือการให้คีโมเนี่ยมันเพลียจริง แต่พอเพลียเสร็จพอเราทานบีมตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ย
ครับ
เช้ามาเราก็สดใสเหมือนเดิม
เหมือนปกติ
สดชื่นเหมือนเดิมเหมือนปกติ
คิดไปเองว่ะฮะ
ไม่เลยค่ะ อันนี้ยืนยันได้ ยืนยันด้วยตัวเองเพราะตัวเองเป็นตัวเองทราบ
ครับ